เป็นคุณครูสวยก็เล่นมุกไปเลย
ทุกท่านนะคะสู่จัตุรัสวิทยานุกูลนะคะท่านพื้นฐานของโรงเรียนจัตุรัสวิทยานุกูลขอบพระคุณทั้งสองท่านจริงๆนะคะซึ่งถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
นะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ทองไมเทพรามท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อาวุธคันศร นะครับท่านไพศิษฐ์อินทังนะครับท่านดร.กิติศักดิ์จันทร์ขำพ่องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ที่ให้ความเมตตาขอบคุณที่มาเยี่ยมชมเราแล้วก็ ท่านเดี๋ยวช่วยขับที่ท่านนี้แล้วก็ขอ ต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สามารถจับโจรนะครับท่านผู้ทรงคุณวุฒิและที่ปรึกษาโครงการศิลปะครับ วันนี้ ถือว่า เป้าหมายของเราสำเร็จ นะครับเพื่อโครงการประมูลผลงานศิลปะที่ผ่านมานี้ต้องขอขอบคุณคณะครูนะครับที่ต้อนรับแล้วก็ท่านผอ.ที่มาร่วม ตัวแทนในโรงเรียนครับ ครั้งนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับผม
โจนะครับในฐานะที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิและก็ผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ ผมในฐานะที่เป็น ประธานดำเนินงานนะครับ ก็ ที่จริงรู้สึกเป็นเกียรตินะ ที่เราได้ร่วมงานกันนะครับขอบคุณทางโรงเรียนที่ให้โอกาสทางหลักสูตรของเรานำโดยท่านอาจารย์อาวุธคันสอนเนี่ยได้มาถือว่าบริการวิชาการและก็สร้างภาคีเครือข่ายร่วมกันนะครับ
คุณครูนะครับฝั่งโรงเรียนจตุรัสวิทยานุกูลนะฮะแล้วก็ฝั่งทางคณะของผมก็คือจากราชภัฏนครราชสีมานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมพูดวันนั้น แล้วเมื่อก็เปรียบเสมือนรั้ว ในรั้วมหาลัยก็เป็นองค์กรเล็กๆองค์กรหนึ่งอยู่ในซอกหลืบของมหาลัย
1,700 บาทค่ะหอศิลป์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในรั้วขาวแดงของเราค่ะก็ต้อง
ธนสุขนะครับท่านผอ.ที่ เป็นกัลยาณมิตรมาร่วมกับท่านผอ.จิรยุทธ์ของการมาพัฒนาคำว่าจตุรัสนุกูลในครั้งนั้นก็ด้วยความขอบคุณครับเพราะว่าราชภัฏนครราชสีมานั้นเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่นเราได้ขนาดนี้อยากให้ท่านเนี่ยกลับมาทวนคิดทวนเข็มนาฬิกาว่าศิลปะเนี่ย ถ้าเรารู้ถ้าเราให้ความสำคัญ มันจะขยับขยายไปในสิ่งที่หมุดหมายที่เรานั้นเนี่ยเขาซื้อเพราะบ้าจี้ ซื้อเพราะเงินที่มีแล้วจับยัดหรือเปล่าไม่ใช่ ครั้งนี้ผมถามท่านทองใบเทพรามว่าหลักๆเนี่ยคนมาสะสมงานเนี่ยมาจากพวกสะสมงานศิลปะจริงๆไม่ใช่พัฒนาก็วัฒนธรรมเนี่ยให้มันเกิดโชว์ ในระดับฟรอนต์หน้าเวทีได้แล้ว การ ประมูลงาน และก็ช่วยท่านผอ.โรงเรียนจตุรัสวิทยานุกูลในครั้งนี้มันเป็นหมุดหมายของการให้กำลังใจกับท่านผอ.หลายที่เพื่อจะมีโมเดลในลักษณะดังกล่าวต่อสู้ที่อยู่เคียงคู่ของการร่วมแรงประสานใจกันอย่ารอคอยแต่งบเงินมาจากส่วนกลางแต่เราเนี่ยช่วยกันทุกอย่างช่วยเงินได้ช่วยเงินช่วยความคิดได้ช่วยความคิด ช่วยแรงร่วมใจ สิ่งต่างๆทั่วไปผมด้วยผมดีใจนะที่เขามาเป็นประธานสถานศึกษาแห่งนี้และก็ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อาวุธคันศรนะครับท่านทองใบเทศลานพวกนี้เป็นลูกศิษย์ลูกหาผมเป็นลูกเต้าผมทั้งนั้น การถ่ายทอดเรื่องของอุดมการณ์อุดมคติเหล่านี้ มันจะเป็นผลบวกต่อไป ผมตรง
สิ่งดีๆจากท่าน
หลังวัด
ลอง
เรียกสวย
ใช่